เคสนี้เดินทางมาจากไหนนะคะ
นครศรีครับ
นครศรีธรรมราชเนาะ ดูข้อมูลเลือกร้านมานานหรือยังคะ
มาแล้วครับเป็นปีครับ
ทำทำถึงตรงไหนคะ
โอ้ยเนี่ยครับ
ถึงตรงนี้นะ โอเค ทำถึงจุดขวัญเนาะ
ครับ
ครั้งแรกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะตอนทำ
ไม่นิดครับเจ็บมันเจ็บเป็นบางครั้งครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับครั้งแรกค่ะ
ดีอยู่ครับ
ค่ะ เห็นเป็นทรงนิดนึง
อ่าครับ
พอยิ้มได้เนาะ
ได้ครับสวยอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ สิบสี่วันนะคะ เห็นเป็นทรงเล็กน้อยแล้วนะคะ เติมครั้งที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความแดงนิดนึงค่ะ สะเก็ดเนาะ เขาจะเกิดสะเก็ดสี่ถึง สิบวันนะคะ แล้วก็จะค่อยหลุด หลุดไป เสร็จก็ประมาณสักประมาณสิบ สิบเอ็ดวันเนาะ ค่ะ สีก็จะเข้มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นผลจากการทำครั้งที่สองเนาะ หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลการทำครั้งที่สองค่ะ
ครับพอใจอยู่ครับ
คนอื่นไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราทำ
ไม่รู้ครับแต่ว่าเขาเขาก็บอกว่า มันสวยครับมันสวยครับตัด
อืมค่ะ
ตัดทรงสวย
ค่ะ แล้วตัวของลูกค้าเองมั่นใจแค่ไหนคะสำหรับครั้งที่สอง
ครับเก้าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดผมแล้วก็มาเทียบกันนะคะว่าความเนียนจะประมาณไหนคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหลังตัดผมนะคะ พอตัดแล้วนะคะ ก็จะดูเนียนขึ้นเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำครั้งที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำ เอส พี ครั้งสุดท้าย
สวยครับ
ค่ะ ได้ความเข้มเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะ อยากถามเรื่องการเดินทางเนาะ อันนี้คือมาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
เดินทางมายังไงคะ
มารถไฟครับ
ค่ะ เดินทางกี่ชั่วโมง
มาตั้งแต่หกโมงครับ
หกโมงเช้าเออ
หกโมงถึงครับไอ้หก
หกโมงเย็น
หกโมงเย็นครับถึงประมาณ สิบสิบโมง
มาลงสถานีไหนคะ
บางซื่อครับ
บางซื่อเนาะกลางบางซื่อเนาะ
ครับ
มาถึงกลางบางซื่อประมาณกี่โมงเอ่ย
ประมาณสิบครับ
สิบโมงเออเดินทางมานี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ
ครับ ประมาณนั้นได้ครับ
จากกลางบางซื่อเนาะ
ถ้า ครับได้ครับ
ค่ะค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะประมาณ
ค่าแท็กซี่ประมาณสองร้อยครับ
สองร้อยบาท
ไม่ไม่เกินสองร้อยประมาณนั้นครับ
อือฮึ แล้วแล้วค่าอ่า รถไฟอะคะเป็น
รถไฟประมาณรถนอนนะครับถ้ารถนอนเจ็ดแปดร้อยครับ
เจ็ดแปดร้อยเหนื่อยไหมคะรถนอน
ครับเลย ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเนาะเหมือน
มันนอนสบายเลย
นอนนอนเหมือนนอนเตียงเลย
อืม ครับนั่น
คือมาถึงก็มาทำเลยแล้วก็กลับภายในวันเดียว
ครับครับไม่เหนื่อยครับที่นี่ไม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 ่เหนื่อย
อ๋อ ค่ะก็เดินทางมาไปกลับได้เลยใช่ไหมคะโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ